เอ๊ะแต่ฉันพ่อชวนไตแต่มาคำนุ่มมาไหมคะ นายนายของผมค่ะตาใจเอฟซีบีบี บิ๊ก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 
โอ้อันนี้ทำไมพายุไม่สวยเลยอ่ะเอาแบบตัวแรกน่ะเขียนแบบตัวแรกนี้ เอาเขียนลงตรงๆก่อน
แต่เขาจับซี่ใช่ไหม
เออเขียนลงตรงๆ เอาลงตรงๆเลย โอเค แล้วก็เอาเอาข้างบนนี้ เออข้างบนนะ ลงไปแล้วก็เออเอาตรงนั้นไปที่ โอเคแบบนี้แหละเอาเขียนใหม่ตรงนี้
ฉันไปตักบ้านผมไม่นะ
เออแบบนั้นแหละ
จะมีตักบ้านผมไม่น่าตามอ่ะ
เอาข้างบนนี้เออ อืมไม่ยากหรอกพายุเก่งมากเลยเนี่ย
บ้านผมไม่หมด
อืม
มันน่าพี่แก
เออต่อไปต่อไป B ใหญ่ตัวสุดท้ายละ B ใหญ่ตัวสุดท้ายละ
มีไหนมาเข็มง่ายไหม
เออเขียนเขียนเลยเขียนแบบเมื่อกี้ อันนี้เขาเรียกว่าตัว B ใหญ่นะ B ใหญ่ โอเค ต่อไปอันนี้ B เล็ก B เล็กเห็นไหมเขาเขียนให้เขียนลงไปตรงๆลงไปตรงๆก่อน เออ แล้วก็เขียนจากข้างบน เออแบบนั้นแหละสวยมาก อันนี้ B เล็ก
อันนี้หน่อยไหม
อืมอืมอืม
หน่อยใช่ไหม
โอเค
ใช่ไหม
ใช่แล้วต่อไป bird อันนี้อ่านว่า bird นก
บบนกมาเนี่ย
อืมเขียนเลย
มีนี่เนี่ยมี มี
เขียนเขียนเขียนตรงนี้ก่อนลงมาตรงๆก่อน เออแบบนั้นแหละ แล้วก็ไป เออ โอ้ยพายุทำไมเก่งจังเลยเนี่ย
นี่นี่แบบเนี้ยดูแบบนี้ใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่
นี่แบบไหนอ่ะ
ขึ้น โอ้ยสวยมากเลยเอาอีกตัวนึง bird
บกบกนก
B D ตัว เออ D D เหรอ
ดี
เอาลงตรงๆก่อนเขียนตรงๆเออขึ้นก็ได้ O เอออันนี้แหละ O แต่ว่ามันอ่านว่า book นะ
อืมอ่านน้ำมูกใช่ไหม
อืมเพราะว่ามี B นำหน้า B O O K อ่านว่า book หนังสือ
อันไหนอ่ะ
ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้ตัว B ยังไม่ได้เขียนเลยเนี่ยตัว B ใหญ่เนี่ย อันนี้บุ๊กหนังสือนะ เย้เสร็จแล้ว